ทำไมมันมี แต่มดคันจังเลย ทำไมมันมีแต่มดแดงคัน เออ มาเป็นคนบ่มีค่า วาสนามาหาคนเอาค่า หาทงให้ทงนา เพราะว่าหัวคากระปลูกอยู่ขันนา มือนี้สิมาขุดคาไปไว้ ใส่ต้มไก่ กินแลงก่อนนา เอาขาอ่อนขาแก่บ่นะ หรือว่าเอาใบข่าเมื่อต้มใส่ก่อนนา ขาผู้ขา โอ้ยผู้ขา สมาหลายแท่นอ กำลังแตกนอพอวอ หลายแท่ละเว้ย ข้าเอ้ยข้า มันจังหอมจังเลย เคยได้ปลูกบ่ อ้าว ไหนล่ะ โหขา โหขาเจ้าอยู่ตรงไหน โอ้ยมันได้โหไหม อะก้อย <laughs> ไม่ได้โหจ้ะ ไม่ได้โหเลย เราต้องสับเอาเข้า สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องค่ะ สวัสดีช่องใหม่เด้อจ้าอันนี้ บ่ได้ลงคลิปตั้งสี่ห้ามื้อแล้วค่ะ นางโอกับบ่ถ่ายคลิปลงช่องใหม่เลยจ้า อืมอาซ้ำนี่ละ แค่นี้เราสิมาใส่อะไรก็ไม่รู้ ก็ถมไว้ค่ะ หัวข่าอยู่ที่ขนองนี่แหละจ้าพี่น้องเอ๋ย ก็เลยจะมาลงช่องใหม่ซะหน่อยนะคะ บ่ได้ลงสามสี่มื้อแหละค่ะ ช่องใหม่เดี๋ยวมันจะตายกึ่งดึงนะคะ นางลีโอก็ไม่ลงคลิปค่ะ ลงไปบอกไม่มีอะไรทำอยู่แต่บ้าน ทำแต่กับข้าวเลี้ยงแต่หลานช่วยแม่ก็เลยไม่ถ่ายว่าสั่นจ้า อุกอ่างถังใจ เอฟซี ก็หลายคนก็ถามมาเนาะค่ะว่าทำไมไม่เห็นลีโอ ไม่ดูเจซีตั้งนาน กลับมาดูคราวนี้ไม่เห็นลีโอแล้วว่าสั่น ก็นั่งเมื่อบ้านเนาะค่ะก็นั่งเมื่อบ้าน นั่งเมื่อบ้านตั้งแต่วันที่สามสิบแล้ว เนาะ สามสิบสามสิบเอ็ดนะคะ คันนั่งเมื่อผู้เดียวก็สิเมื่อดนแน่เนาะแต่คันเมื่อกับเจซีกับเจซีก็อยู่ดนบ่ได้ อืมคันนั่งเมื่อผู้เดียวก็ เดี๋ยวอยู่นำแม่ดนแน่เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์จังซี่นะ เมื่อรอบก่อนเพิ่นก็เมื่อ เท่าไหร่วะ เก้ามื้อสิบมื้อพุ่น รอบนี้ก็ สิประมาณนั้นล่ะค่ะ ก็สิประมาณเก้ามื้อสิบมื้อคือกัน เนาะโอ้ยเมื่อเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี้ พากันกินหมากม่วงว่ามันบ่มีหมากม่วง โหในต้นน่ะตั้งว่าห้าหกหมาก ต้นมะม่วงก็โตแล้วนะคะพี่น้องคะ โตแล้วเนาะ ได้ตั้งหลายต้น แต่ว่าวันมันใหญ่ขึ้นมันสิที่กันโพดนะคะ พอดีแล้วเป็นร่มพอดีนะคะ หากสมมติว่าเจซีมา ปลูกอัน บ้านหลังเล็กๆใส่อยู่คันหนองนี่เนาะ นี่นะ ที่แรกว่าความคิดเนาะ ความคิดว่าอยากอันถมให้หน้านี่นะจักน้อยนี่นะพี่น้อง ออกไปนี่นะคะ ยามหน้าก็สิได้ โอ๊ยบ่อยากคิดค่ะ แล้วก็พอดีให้มัน อันนี้กับคันน้องนี่นะเลยมองนี่นะพี่น้องเลย พี่น้องว่าจังใดเนาะ ก็สิเลิศอยู่นะ เลิศอยู่ค่ะแต่ว่าเฮาสิยากน้ำยากในนะคะ เฮาสิยากน้ำยากในเฮาก็เที่ยวขึ้นไปอาบอยู่เทิงจังซี่เหรอ มันก็ต้องได้มีน้ำบาดาลเจาะน้ำบาดาลอีกละค่ะ ถ้าสมมุติว่าเนาะ อะไรก็เงินเฮามันก็บ่เพียงบ่พอนะคะมีเงินนะคะมันจวดรถค่ะเฮ็ดหยังก็ได้ อันนี้เพิ่นดึงหน้าวิดหลังดึงหลังวิดหน้าอยู่ค่ะ เปิดก้นผัดเห็นหำ เปิดทางหน้าผัดเห็นดากอืม จักสิว่าจังใด ว่าเรื่องนางโอกับพุนล่ะค่ะวันจันทร์นางว่าวันจันทร์นางจะสิได้ขึ้นมา เพราะว่านางยังรอ คือเจสีเว้าไปหลายเทื่อนั่นแหละบาง เอฟ ซี บางคนก็บ่ได้เข้ามาเบิ่งเนาะ เอฟ ซี บางคนก็บ่ได้เข้ามาเบิ่งแล้วก็พอเฮิงๆเข้ามาเบิ่งแล้วก็ถามบ่เห็นแล้วก็เนาะ นางก็ลงบ้านปกติลงไปเยี่ยมแม่นั่นแหละพี่น้องค่ะไอ้เรื่องว่าผิดกันเหรอ โอ้ยอยู่นำกันมันก็มีผิดกันประจำละค่ะปกตินะคะ อ๋อ ผู้ใดที่เคยมีคู่ก็อาจสิฮู้แล้วก็อาจสิเข้าใจเนาะ บ่แม่นว่าเห็นบ่เห็นกันแหละ บ่เห็นผู้เรื่องแล้วว่าเออเป็นอิหยังประมาณนี้นะก็เว้าหลายเทื่อเว้าหลายในคลิปก็เว้าหลายเทื่อแล้วว่าเพิ่นเมือบ้าน ดูสิตาฉันก็เริ่มจะไม่เห็นแล้วข้างล่างเนี่ย นั่งทางใจ สิมาวันจันทร์ค่ะอุ้ยแตนตอดหัวซะเลยเนาะ วันจันทร์ค่ะนางจะกลับมา อู้มันมีมดแดงอยู่นะ เนี่ยหมากม่วงตั้งเท่าไดหมากก็บ่เอาไปกิน อุ้ยข้าวในยามมื้อแลงนี่แห้งกะเขียวพี่น้องเอ้ย ต้นมะม่วงเนี่ยมันถี่ๆกันโพดเลยพี่น้อง เอามาปลูกปลูกนะก็ปลูกว่าบ่คิดว่ามันสิใหญ่หั้นนะปลูกไว้ตัวใดตัวใดเหลือตัวใดรอดแล้วก็แม่นย่าง ผัดย่างเบิดซะ ในนี่ก็ติดกันหมักม่วงบ่ตอหมักม่วงบ่แต่น้ำก็มี เอาแกนมันมาปลูกนะหนึ่งสอง สามสี่ ห้าหก เจ็ดต้นละค่ะอยู่ในหนอง น้ำหนองก็เต็มปลอนะคะ เต็มปลอเลยโอ้ย รอดเลยค่ะ นี่ ใส่อะไรหมักม่วง ผู้ใดเอาไปกินแล้วนี่สองลูก นั่นลูกหนึ่งต้นเล่นอยู่ สองลูกสามลูกทางพุ่น โอ้ย หมดกัดขาน้อย อ้า หมดกัดตา งัวกับผูกไว้อยู่ห่างหน้าพุ่นสองมือสามมือแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าฝนบ่ตกแล้วก็ได้เอาลงไปผูกไว้พุ่นได้ ก็เลยบ่ได้เกี่ยวยุเกี่ยวหญ้า มีแต่พอใหญ่รัดแล้วเกี่ยวมาให้งัวเถิกละสองตัวเนี่ยแล้วตัดมาแต่ ปักซอง หัวค่ะยานี่ก่อนจ้าจักเราจะใส่อิหยังจักเราสิต้มหยังกิน ต้มอะไรกินทำอะไรกินแมลง ยานี่จะต้มอะไร
ต้มเค็มแต่มันจะเป็นเค็มก่อน
ต้มเค็ม ต้มเค็มอีหยัง หมู มันจะต้มเค็มหมู ห่วยอยากให้มันต้มเค็มสิยากใส่เกลือใส่อันนี้หลายๆก็เค็มแหละ
เจียวน้ำตาล
อุ้ยมาลากินแต่หึง อุ้ยยุงเนาะยุง โพดโพ พี่น้องพี่น้องเอ้ย มันมันอึดหม่องเป็นเนาะ ก็มาเป็นสตานี่ตาลุกๆโกนๆนี่ อ่างนี่เนาะ นี่นะจ๊ะคอมเมนต์ของคุณพี่คนนี้ก็บอกเท้าลีโอไปใส่เจสีคนสวย เมื่อบ้านจ้า วันจันทร์จังสีมานะคะวันจันทร์วันนี้ก็วันพฤหัสแล้วอีกสามสี่มื้อนางก็มา พี่คนนี้ก็ถามว่าสวัสดีเจสีบาลีโอไปใส่ครับบาลีโอเมื่อบ้านเด้อค่ะ แบบว่า เพิ่นยังบ่ได้ค่อยเข้ามาเบิ่งว่าซันซาเพิ่นก็เลยบ่ฮู้ว่าลีโอไปใส่บ่เห็นในคลิปเนาะ ก็ตามนั้นนะคะ นางไม่ได้ถ่ายคลิปค่ะก็ขึ้นมาพูดละค่ะ ก็อดใจรอนะคะผู้ใดที่คิดฮอดเพิ่นก็ได้ หาทำไม โอ้ย คันหัวคันหางพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปหาอาบน้ำอาบท่า สาหัวสาหางสะก่อนนะคะ กลับจากบ้านตุ้ยๆพากันไป หาเอามิม มิมก็บ่ได้มีน้ำค่ะน้ำเหลือหน่อยเดียว มีแต่ลูกมันสิห่างถิ่มซื่อๆ ได้กินน้ำมาน้อยหนึ่ง เลยให้น้องหมายกินนะคะ ที่แม่นลาเลนะกำนาดำใส่ขี้เมียงทาพี่น้องหน้าจังสีขาวค่ะ แต่ละมือตากแดดแมนๆอยู่ไปแต่ละมือ อ่างทางใจ ใส่ครีมเอียงทาก็บ่ออกนะคะ ถ้าเรียกว่าเป็นขาวฝาแหละ จะคอยติดตามพรุ่งนี้ละกันค่ะว่าพรุ่งนี้เราจะไปไหนไปหาอะไรกันอีกคะ เออแต่ละมื้อนี่ก็คือหาพอสิได้คลิป จักสิไปถ่ายอีหยังเนาะมันก็ซ้ำซากจำเจเดิมๆคือว่าแล้วพี่น้องเอ้ยคันเฮ็ดบ่ออกแล้วก็บ่ได้ไปหาเฮ็ด แต่ว่ารอพบ นางโอมาก่อนเราสิพากันไปหาคุจิรอ คุจิรอมาใส่ถุงแช่ไว้นะคะ เพราะว่า ไว้กินหน้าแล้งนะพี่น้อง ไว้ทอดไว้อะไรเนาะมันก็สิส่วนหมู่เราพากันไปหา ขุดแถวป่าบ้านตุ้ยๆหรือคือว่าขึ้นขุดบ้านใหม่ก็ได้นะ โอเคนะคะพี่น้องคะพอได้ที่ถามหานางกับวันจันทร์นะคะวันจันทร์ก็จังถาเบิ่งนะคะ นางก็จะกลับมาวันจันทร์นางบอกว่านางรอติดตั้งเครื่อง ซักผ้าให้แม่ก่อนนะคะเพราะว่าอ้ายเพิ่นฝากเครื่อง ซักผ้ามาจากกรุงเทพของฝากหยังมาหลายอย่างอยู่นะเพิ่นว่ารอของฝากซะก่อนมานะคะคันเพิ่นเมื่อผู้เดียวเพิ่นก็สิเมื่อโดนแน่แต่ว่าคันที่เจซีเมื่อก็บ่เกินมือสองมือนะคะอยู่โดนไม่ได้นะคะอือหือ ตามมืออื่นก็แล้วกันพี่น้องค่ะจึงได้ก็ฝากช่องใหม่ในเด้อช่องเจซีลีโอไม่ขยับขยื่น เขามาเบิ่งเขามาชมมาดูให้ได้อค่ะพี่น้องจ๋า บาย